สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่แป้งชมจะมาอัปเดต map Dress to Impress นะคะแบบสั้นๆเข้าใจง่ายๆ และมีโค้ดฟรีจะมาแจกด้วยแต่ฟังคลิปให้จบก่อนนะ เพราะว่าชุดมันสวยมากๆเลย และเขาจำกัดเวลาด้วยค่ะ
ค่ะ
หลายๆคนก็คงรู้แล้วใช่ไหมคะว่า map Dress to Impress เนี่ยเขาจะทำการอัปเดตใหม่นะคะในวันที่ สิบสี่ หรือคืนนี้นั่นเองเขานะคะจะอัปเดตตั้งแต่เวลา
ซึ่ง
ห้าทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งจะมาในธีมคริสต์มาสนะคะแน่นอนว่าการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะน้องๆเพราะจะมีอีเวนต์แยกด้วยนะคะเกี่ยวกับลาน่านั่นเอง ก่อนที่เราจะไปฟังการอัปเดตเล็กๆน้อยๆภายในคลิปนี้นะคะพี่แป้งชมจะแจกโค้ดให้กับน้องๆก่อนนะคะหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะให้กดด้านซ้ายมือคำว่าโค้ดอันที่สามนะคะจากนั้นเนี่ยให้น้องๆเนี่ยกรอกโค้ดที่แป้งชมให้ไปแต่อย่าเพิ่งกรอกตอนนี้นะคะมันยังไม่ถึงเวลาที่ต้องกรอกนะคะเพราะแบบมันยังไม่อัปเดตนั่นเองและที่สำคัญนะคะโค้ดอันนี้จำกัดการแจกแค่สามชั่วโมงเท่านั้นและเมื่อเราใส่โค้ดมาแล้วนะคะน้องๆก็จะเป็นเหมือนทางด้านซ้ายมือเลยค่ะบอกเลยว่าสวยมากๆส่วนด้านขวามือเนี่ยจะเป็นชุดที่คนใส่จริงๆบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นในเกมหรือตัวจริงก็สวยทั้งคู่เลยและเมื่อเราได้ชุดมาเนี่ยเราสามารถใส่ได้ถึงสามแบบเลยนะคะคือจะเป็นแบบกระโปรงยาวนะคะแล้วก็เป็นกระโปรงสั้นหรือจะเป็นกระโปรงแบบที่มันออกมาบานๆฟูๆหน่อยนั่นเองสวยมากๆและอย่างที่แป้งชมบอกไปนะคะว่าโค้ดอันนี้เนี่ยเขาจำกัดการแจกแค่สามชั่วโมงตั้งแต่เวลาห้าทุ่มของวันที่สิบสี่จนถึงตีสองของวันที่สิบห้านั่นเองแต่ไม่ต้องห่วงนะคะน้องๆว่าชุดของเราจะหายไปเพราะว่าหากเรากรอกโค้ดไปแล้วในเวลาที่เขากำหนดเนี่ยชุดก็จะอยู่กับเราถาวรเลยค่ะและนอกจากนี้นะพี่แป้งชมจะอัปเดตเล็กๆน้อยๆให้น้องๆฟังค่ะว่ามีการอัปเดตอะไรบ้างก่อนจะถึงคืนนี้ห้าทุ่มแน่นอนละค่ะน้องๆว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะแล้วก็เป็นช่วง
หลายๆ
winter นะคะของต่างประเทศหรือบ้านเรานั่นเองธีมมันก็จะเป็น feel แบบน้ำแข็งน้ำแข็งหน่อยและการอัปเดตใหญ่ทั้งทีนะคะน้องๆหน้าต่างของการเข้าเกมเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นธีมน้ำแข็งนะคะน้องๆหรือจะเป็นธีมแนวคริสต์มาสก็สวยเช่นกันบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะต้องเข้ามาเล่นกันด้วยนะและแน่นอนอย่างที่แป้งชมบอกว่าฮาโลวีนเนี่ยมันได้จบไปแล้วเรียบร้อยนะคะน้องๆแต่ชุดเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะคะซึ่งแน่นอนว่าพอเขาอัปเดตมาเนี่ยพี่แป้งไม่แน่ใจว่าชุดฮาโลวีนจะหายไปหรือเปล่าเพราะตอนนี้มันยังมีอยู่และสิ่งที่น้องควรรู้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือมีชุดเก่าเขากลับมาใหม่ด้วยแหละทุกคนและชุดนี้นะคะพี่แป้งไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้ตั๋วสีชมพูในเกมหรือเปล่านะมีใครจำชุดนี้ได้บ้างคะซึ่งเขานะคะจะกลับมาให้เราซื้อนะคะตั้งแต่วันที่สิบสี่จนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนั่นเองนอกจากชุดที่จะกลับมาแล้วนะคะน้องๆท่าทางเขาก็จะมีเพิ่มขึ้นมาด้วยบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะคะเก็บตั๋วรอได้เลยและนี่นะคะจะเป็น spoil เล็กๆน้อยๆนะคะที่จะมีท่าทางเข้ามาใหม่นั่นเองเป็นการโปรยเกล็ดหิมะยิ่งกว่าเอลซ่าซะอีกบอกเลยว่าต้องเก็บตั๋วแล้วก็ห้ามพลาดท่าทางนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังมี spoil เล็กๆน้อยๆที่จะบอกน้องๆด้วยนะคะ ก่อนที่จะถึงการอัปเดตของคืนนี้ แล้วก็จะมีชุดใหม่มาพร้อมกับรองเท้าใหม่ด้วยนะคะ บอกเลยว่าใครที่อยากแต่งเป็นเอลซ่าเนี่ยที่เป็นเหมาะกับ winter หรือน้ำแข็งหรือหิมะหน้าหนาวเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดสวยจริง ๆ เลยค่ะทุกคน และคืนนี้นะคะเขาจะอัปเดตนะคะ map Dress to Impress ในเวลา ห้า ทุ่มนั่นเองอย่าลืมมาเอาโค้ดด้วยนะคะ ตั้งแต่ ห้า ทุ่มจนถึงตีสองนะ และในวันอาทิตย์นะคะพี่แป้งชมจะมาอัปเดตทุกอย่างให้น้องๆดูเลยค่ะว่า map Dress to Impress เนี่ยอัปเดตอะไรมาบ้างนะคะ รอติดตามได้เลย